รวม ห้า มือถือจอ Super AMOLED มือถือหน้าจอสวย touch ลื่นดูสบายตา สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมดรีมมอลิอัพกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ครับเราจะมาแนะนำ ห้า มือถือที่เลือกใช้หน้าจอเป็น Super AMOLED นะครับ ซึ่งหน้าจอ Super AMOLED เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอมือถือที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม touch ลื่น แล้วก็ดูสบายตาเป็นที่สุดเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go Vivo S วัน Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสามแปด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED แน่นอนครับในด้านของหน้าจอเนี่ยหน้าจอ Super AMOLED เป็นหน้าจอที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆในระดับหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ feeling การ touch ต่างๆ หรือว่าการลื่นไหลในการดูสื่อคอนเทนต์เนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ชอบดูสื่อคอนเทนต์ต่างๆ สื่อวิดีโอแม้กระทั่งการเล่นเกมเองครับบอกได้เลยว่าในด้านของหน้าจอรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่ดีมากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับ แล้วก็จะจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android เก้า Pie นะครับ ครอบทับไปด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชัน เก้าจุดสอง แน่นอนครับว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเนาะอาจจะยังใช้ Android เก้า Pie อยู่นะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบ Android เก้า Pie ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสมากเนาะแต่สำหรับใครนะครับที่อยากจะใช้ Android สิบ เนี่ยก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ในด้านการใช้งานทั่วไปครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้หายห่วง แต่ถ้าเป็นการใช้งานในด้านของการเล่นเกมครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เล่นได้สบายๆนะครับแต่ก็จะติดอยู่ในด้านของความร้อนครับเพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้จัดการความร้อนเนี่ยยังไม่ดีสักเท่าไหร่ และเมื่อเครื่องร้อนขึ้นนะครับประสิทธิภาพของการเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะ drop ลงตามไปนะครับมาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัว Quad Camera ตัวหลักครับจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์วายเนาะในด้านของกล้องครับ vivo เนี่ยเราคงไม่ต้องไปกังหาอะไรเขามากนะครับเพราะว่าประสิทธิภาพของเขาแล้วก็skin tone ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกใจคนไทยในระดับหนึ่งใครที่ชอบโทนสีสว่างสว่างอมชมพูเล็กๆน้อยๆแล้วก็อมฟ้านิดๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้น่าจัดมากเลยนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พั พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ ซึ่งก็ถือว่าแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ในยุคสมัยที่เปิดตัวมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอประมาณเลยนะครับ และยังให้ชาร์จเร็วมาด้วยเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งเนาะ ส่วนในด้านของราคานะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรม แปด กิกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับที่มีประกันศูนย์เหมือนกัน แต่ระยะเวลาการรับประกันเนี่ยก็อาจจะไม่ถึง หนึ่ง ปีเนาะ ก็ต้องศึกษารายละเอียดแล้วแต่ร้านค้าไปนะครับ โดยราคาของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หกพันหกร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ หกพัน ปลายๆเนาะ ไม่ถึง เจ็ดพัน บาทด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งในราคานี้ได้สเปคประมาณนี้ผมถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้มือถือรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ และนี่แหละฮะก็คือ vivo S วัน Pro Realme XT รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้หน้าจอมาดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ Super AMOLED แถมยังเสริมความแข็งแรงมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า นะครับ ซึ่งความสวยงามของหน้าจอครับรุ่นนี้มีมาให้อย่างแน่นอน แต่ว่าเจ้าตัว Realme XT นะครับอาจจะโดนติบ้างนะครับในด้านของ Feeling การ touch ต่างๆนะครับ เพราะว่าเวลา touch เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ feeling สัมผัสเหมือนกับ Samsung นะครับที่เป็นเจ้าของของ Super AMOLED ใครที่อยากจะได้หน้าจอ feeling การ touch ดีๆนะครับอาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android เก้า Pie นะครับซึ่งสามารถอัปเกรดเป็น Android สิบ ได้แล้ว และก็ครอบทับมาด้วย Realme ยู ไอ นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งหก ในด้านการใช้งานทั่วไปครับรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่งแถมในด้านการเล่นเกมครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับในด้านการเล่นเกม ใครนะครับที่อยากจะได้มือถือที่จะเอาไปไต่ rank เล่นเกมกับเพื่อนๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะมากๆเลยนะครับมาดูในด้านของกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัว Quad Camera โดยตัวหลักครับจะให้มาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกด้วยเลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์วายเนาะในด้านประสิทธิภาพของกล้องถ่ายรูปครับต้องยอมรับว่าความละเอียดเนี่ยเขาให้มาเยอะมากๆจริงสำหรับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และ skin tone ของเขาครับก็จะมีความสว่าง bright ๆและก็อมเหลืองนิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะมีความคล้าย Oppo อยู่บ้าง แต่ว่าการถ่ายภาพในที่มืดรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่าในระดับหนึ่งเลยนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบ วัตต์นะฮะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับส่วนในด้านของราคาครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรม แปด กิกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับราคาจะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดพันหกร้อย ถึง เจ็ด พันเก้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับ โดยราคานี้ครับก็จะได้ประกันศูนย์นะครับ แต่ว่าจะได้ประกันศูนย์ไม่ครบ หนึ่ง ปีเนาะ ก็ต้องศึกษารายละเอียดแล้วแต่ร้านค้าดีๆนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะซื้อมือถือรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานหาลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ และนี่แหละฮะก็คือ Realme XT Samsung Galaxy A ห้าสิบ S รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ในด้านของหน้าจอครับแน่นอนว่าจอ Super AMOLED แถมยังเสริมทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม มีทั้งความสวยงามแล้วก็ความแข็งแรงแน่นอนครับ Feeling การ touch ครับผมบอกได้เลยว่า Super AMOLED ดีอยู่แล้วนะฮะพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android เก้า Pie นะครับสามารถอัปเกรดเป็น Android สิบ ได้ และครอบทับมาด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จากทาง Samsung ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี สาม ในด้านการใช้งานทั่วไปครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับใช้งานทั่วไปไม่ได้เน้นเล่นเกมอะไรมากผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เหมาะมากๆครับส่วนใครนะครับที่คิดว่าจะซื้อไปเล่นเกมนะผมอาจจะแนะนำรุ่นอื่นนะฮะเพราะว่ารุ่นนี้ถือว่าเล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาภาพแบบว่าไหลลื่นๆเหมือนกับรุ่นอื่นเลยเนี่ยก็อาจจะสู้ไม่ไหวนะครับในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัว Triple Camera ตัวหลักครับจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับมาด้วยเลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก ห้า ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นกล้องเลนส์ wide ถ้าพูดถึงในด้านของกล้องครับถ้างบประมาณไม่เกินหมื่นเราต้องนึกถึงมือถือรุ่นนี้เป็นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าประสิทธิภาพของกล้องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกใจคนไทยเนาะ skin tone ของเขานะครับก็ออกแนวซัมซุงเลยนะครับจะมีความสว่างและก็อมชมพูนิดๆนะฮะซึ่งความละเอียดเนี่ยก็ให้มาถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้วก็มีระยะเลนส์ให้เราได้เล่นอีกด้วยนะครับบอกได้เลยว่าเรื่องกล้องไว้ใจซัมซุงนะฮะแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปด้วยนะฮะมาดูในด้านของราคากันบ้างครับถ้าเป็นจาก Official Store นะครับที่ขายอยู่ในออนไลน์จะเป็นรุ่นแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ ราคาจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะได้รุ่นที่มันเยอะกว่านี้นะครับก็จะเป็นรุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โดยราคานะครับรุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับราคาจะอยู่ที่ หกพัน ปลายๆนะครับถึง เจ็ดพัน บาทต้นๆเลยนะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะถูกกว่า Official Store อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับโดยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนอยากจะได้มือถือรุ่นนี้เดี๋ยวจะให้ทีมงานทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับและนี่แหละฮะก็คือ Samsung Galaxy A ห้าสิบ S Samsung Galaxy A ห้าสิบเอ็ด รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม แน่นอนครับในด้านของหน้าจอรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความสวยงาม feeling การ touch หรือว่าความแข็งแรงเองก็มีมาให้ครบเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับ แล้วก็จะจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานแน่นอนครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง จากทาง Samsung ซี พี ยู เขาเลือกใช้เป็น Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี สาม ในด้านของการใช้งานทั่วไปครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีมากๆในระดับหนึ่งส่วนในด้านการใช้งานเล่นเกมครับถามว่ารุ่นนี้พอเล่นได้ไหมผมบอกได้เลยครับว่าพอเล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเต็มอรรถรสจริงๆเนี่ยก็อาจจะแนะนำเป็นรุ่นอื่นไปนะครับส่วนในด้านของกล้องนะครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวนะครับ Quad Camera โดยตัวหลักครับจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide สิบสอง ล้านพิกเซลเลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก ห้า ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์วายเนาะในด้านประสิทธิภาพของกล้องตัวนี้ครับต้องยอมรับว่าค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นที่อยู่ใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้กินขาดมากๆ นอกจากที่จะให้ความสวยงามนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Samsung โดย skin tone ของเขาเนี่ยก็จะมีความอมชมพูหน่อยๆ แล้วก็มีความสว่างนิดๆนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าฟังก์ชันนี่แหละที่ตอบโจทย์คนไทยมาหลายปีแล้วนะครับใครที่ชอบ skin tone ของทาง Samsung หรือว่าชอบฟีเจอร์ต่างๆ ลูกเล่นต่างๆนะครับผมบอกได้ว่ารุ่นนี้น่าจัดมากๆเลยนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากนะครับกำลังพอดีเลยแถมยังให้ชาร์จเร็วมาด้วยเนี่ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับส่วนในด้านของราคาครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาตามร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย กว่าบาทประมาณนี้นะครับราคาเนี่ยจะไม่ถึง แปดพัน บาทเนาะแต่ว่าบางร้านเนี่ยก็จะจำหน่ายอยู่ที่ แปดพัน บาทต้นๆนะครับและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะได้มือถือรุ่นนี้เดี๋ยวจะให้ทีมงานแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับและนี่แหละฮะก็คือ Samsung Galaxy A ห้าสิบเอ็ด Samsung Galaxy A เจ็ดสิบ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ในด้านของหน้าจอครับต้องยอมรับเลยว่ารุ่นนี้หน้าจอใหญ่สวยทนแน่นอนครับโดย feeling การ touch ครับต้องบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ทำได้ดีมากๆนะครับขึ้นชื่อว่า Samsung ถ้าทำออกมาแย่ก็น่าจะโดนด่าครับไปเยอะพอสมควรเลยนะฮะพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android เก้า Pie ซึ่งสามารถอัปเกรดเป็น Android สิบ ได้แล้วนะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จากทาง Samsung ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Snapdragon หกเจ็ดห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งสอง ในด้านการใช้งานทั่วๆไปครับ ต้องยอมรับว่ารุ่นนี้ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในด้านการใช้งานเล่นเกมครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นมือถือ gaming นะครับใน rate ราคากลางๆสำหรับ Samsung ที่เขาผลิตออกมาในซีรีส์ A เลยก็ว่าได้นะครับ ใครนะครับที่อยากจะได้มือถือไปเล่นเกมไต่ rank กับเพื่อนๆนะครับผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวนะครับ Triple Camera ตัวหลักครับจะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก ห้า ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์วายนะครับโดยในด้านของกล้องครับรุ่นนี้เนี่ยก็ไม่ทิ้งลาย Samsung นะครับความละเอียดนะครับก็อาจจะไม่สู้พวก A ห้าสิบ หรือว่า A ห้าสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าความสวยงามเนี่ยก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบห้า วัตต์ ซึ่ง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับผมบอกได้เลยว่าสามารถเล่นเกมได้ยาวๆเลยนะครับถึงแม้ว่าแบตเตอรี่คุณจะหมดก็ยังมีชาร์จเร็วมาให้อีก ยี่สิบห้า วัตต์เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเร็วในระดับหนึ่งนะครับในตอนที่เขาเปิดตัวออกมาเนาะซึ่งในปีนี้เนี่ยก็อาจจะมีชาร์จเร็วที่เร็วกว่า ยี่สิบห้า วัตต์ออกมาแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่า ยี่สิบห้า วัตต์นี่ก็ดีแล้วนะครับดีกว่าไม่ให้มาอยู่นะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นความจุที่ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดพัน ไปปลายถึง แปดพัน ต้นๆนะครับ ซึ่งบางร้านเนี่ยก็จะจำหน่ายอยู่ที่ แปดพันยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งก็เกิน แปดพัน มาแค่ ยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งใน rate ราคานี้ได้สเปคประมาณนี้ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะได้มือถือรุ่นนี้ เดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ และนี่แหละฮะก็คือ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับ ห้า มือถือหน้าจอ Super AMOLED มือถือจอสวย touch ลื่นดูสบายตา คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย แน่นอนครับว่าหน้าจอเนี่ยในด้านของความสวยงามเนี่ยมีมาให้อย่างแน่นอน feeling การ touch ต่างๆ แล้วก็การดูสื่อคอนเทนต์เนี่ยมันจะเนียนตามากๆเลยนะครับ โดยในแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีข้อดีและก็ข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไปนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะมีแนะนำรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้าไปอ่านสเปคมือถือทั้ง ห้า รุ่นนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ได้เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะเข้าไปติดตามข่าวสารอัปเดตอยู่ตลอดเนี่ยก็สามารถเข้าไปกดไลค์ได้ที่แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะฮะกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream m e r y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อน